Bonjour ค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาคุณไปฝรั่งเศสปารีส 6 วัน 3 คืน บินหรูหรากับ Emirates ในราคาเบาๆ แค่ 49,888 บาทเท่านั้น เริ่มต้นที่แลนด์มาร์คสุดปังหอไอเฟลที่ใครไม่ถ่ายรูปนี่คือพลาดแรง จากนั้นไปที่ประตูชัย เดินชิลบนถนนชองเซลิเซ่ที่สายแฟร์ต้อง ร้องว้าว ต่อด้วยพระราชวังแวร์ซายสุดอลังที่ข้างในหรูหรา แถมยังมีเวลาพิเศษให้อิสระหนึ่งวันเต็ม จะช็อป จะชิล จะเที่ยวมุมไหนก็ตามสะดวกเลย ไฮไลท์ยังไม่จบ เราจะพาล่องเรือชมวิวสุดโรแมนติก บนแม่น้ำแซน สักการะมหาวิหารนอเทรดาม และปิดท้ายที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่คุณจะได้เจอสายตาอันลึกลับของโมนาลิซาแอบยิ้มให้ใครหรือเปล่าแน่ ทั้งหมดนี้รวมในทริปเดียว ฝรั่งเศสปารีส6วัน 3 คืน บินเอมิเรตส์แล้วไปตกหลุมรักปารีสด้วยกันนะคะ
ไม่พลาดทริปดีๆ จาก Thaifly Travel เรามีบริการทั้งตั๋วเครื่องบิน รับจัดกรุ๊ปทัวร์ส่วนตัวและโปรแกรมทัวร์ สนใจสแกน QR Code ได้เลยค่ะ